นอนลง ยามกับยางนะมึงได้เป็ดเอ้ยมึงนั่งก็จังนั่งเลย นอนลงลูกหลานนอนลงเร็ว นอนดีๆ
มันก็นอนดอก เป็ดอยู่สูงกว่านั้นแทบจะบ่เห็นหน้าเป็ดเลย ขอบตากระดำ สวัสดีครับทุกคน เราต้องหาอันนั้นเดะ เราต้องหาเก้าอี้ที่มันต่ำกว่านี้ เพราะว่าคันเราถ่ายจั่งซี้ คันเรานั่ง นั่งสูงกว่าโต๊ะ แล้วเราถ่ายจั่งซี้มันสิบ่เห็นเรา เรา เราต้องหาเก้าอี้ต่ำกว่านี้แล้วก็นี่แหม หน้าเราสิอยู่ประมาณนี้ เวลากิน มันสิลำบากแหน่จักหน่อยหนึ่งแต่ว่าหมาก็มากวน โอ้ย
สั่งมันเนาะนอนลงมาละ
ห้ามซนกล้องเด้ นั่น นั่น นั่นนั่น
เอานอนลงนอนลงเร็ว นอนลงลูกนอนลง หางหมาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยปังปังปัง โอ้ย
ตานายแท้
บักอ้วนเอ้ย
อยู่หั้นล่ะลูก
เผ็ด
แม่นหยัง
เผ็ด ตำแตงกับข้าวปุ้นกับเขาทาเว้ยเอ๊ะ ตำบัก
แม่ซื้อปลาทูมามื้อวานนี่บ่
มื้อเช้าก็ซื้อมื้อวานก็ซื้อยังมาแลง
สี่ สี่ร้อยวิวแล้วเดะ
อืม
สี่ร้อยสิห้าร้อยวิวแล้วเดะ พา พายายไก่กินข้าวลงมีคนเบิ่งเสย
มาเลยกินตำแตงแล้วค่ะ
เออ
เขาก็ตำแตง
อืม รู้สึกว่ายายไก่สิกินข้าวแซ่บกว่าคันได้กินหน้ากล้อง อืม เจ้าต้องบรรยายเด้ เจ้าต้องบรรยายเพราะว่ามื้อนี้มีหยังกิน เจ้าต้องเว้าไปนำ เฮ็ดหยังแหน่
บนปลาทู
เออ มีป่นปลาทู
ตำบักแตง หน่อไม้ ถั่วพูบักเขือเปราะ
อันนี้ป่นปลาทูแม่นบ่
อ่า
อืม ตำบักแตง
หน่อไม้
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ปิ้งปลาทู
อืม
บักเขือเปราะ
มีคน มีคนบอกว่า ยายได้เห็นกินต้มอึ่งเด้อ
เอ้ยต้มอึ่งยังแซ่บคัก
เป็นบ่กล้ากินแหม
แม่น่ะสิกินน่ะ
แม่นั่งเฮ็ดกินเอาเองเด้อ
ฝนตกมาโดนสิกินอึ่งไงมันแซ่บมักอึ่งคือหยังยายไก่
ไปเปิดรูปต้มอึ่งสู่แฟนช่องเบิ่ง เขาว่าเขาอยากเขายี้ว่าซั่นเด้อ มัน มันเอาอึ่งไปต้มไปลอยน้ำเป็นโตเป็นโต
ลวกซะก่อนตัว ต้มอึ่งแซ่บคือหยัง
อืม ยุงกวน
แล้วแม่กินแมงต้มอึ่ง แซ่บ เผ็ด
ตอนไปบวชนั่งบีปลาทูจั่งซี้บ่ได้เดะ
เป็นหยัง
เจ้าของบ่ได้ล้างมือบ่กล้ากิน แต่ว่า ใช้แต่ช้อนอย่างเดียวนะ
ขึ้นมาบ่ล้างมือซั่นบ่
ล้างแล้วมันก็จับนั่นจับนี่คือเก่า สั่วสิมาฮอดศาลา บัดนี้ มีแม่ออกผู้หนึ่งเพิ่นใส่ปิ่นโตไปให้ เพิ่นสิเอาข้าวจ้าวไปซุมื้อ เลยได้กินข้าวจ้าวเพิ่น
บ่ของยายหลีอั่นบ่
บ่รู้
โอ้เผ็ดอะ
ต้องเอียงโตกินจั่งซี้เอา กล้องมันบ่เห็น
มาเด้อตำแตงนำกัน แซ่บ ข้าวสวยจังหน่อยข้าไปตลาดอยู่
บัดนี้ล่ะคนสิรู้จักยายไก่บัดนี้
กินข้าวสวยข้าไปตลาดอยู่ค่ะ
เริ่มติดแล้วเดะ <laughs>
ข้าไปหาเงินอยู่ตลาดอยู่ เมื่อใดก็กินข้าวสวยจั่งซี้ซุมื้อเลย หิวจนตาลาย ที่ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ดีกันล่ะ
<laughs> หนพุ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นรู้จักกดไลค์กดแชร์แล้วเด้ เออเอา
ซอยยายไก่หาเงินนะคะ โอ้ยเป็ด
กินมันแซ่บๆค่ะมีคนมาจ้างกิน
แซ่บแล้วเนาะ ตะก้อยยังกินเป็นเลย
บ่กินนำเด้อก้อยดิบ
<laughs> โอ้ยต้องให้ไอ้สองเฮ็ดให้นี่กล้ากิน คนอื่นนี่บ่กล้า
เป็ดไม่กินของสดนะทุกคน แล้วตาม
ไม่ก็มีอึ่งต้มอึ่งกินแล้วเด้เนี่ย
เนื้อดิบ
แล้วกินซื้อปลามาหนึ่งกินจักมื้ออยู่
ก้อย ปลาแซลมอนก็บ่กิน
บ่แม่บ่กินจังซั่นแม่กินบ่เป็น
ว่าแบบ เขาว่ามันแซ่บแต่ว่าเป็ดว่ามันคาวแหมหมายถึงว่าแบบเนื้อปลาดิบอะแหม
กุ้งเด้
กุ้งบ่เคยกินตำกุ้งสดเที่ยหนึ่งแล้วอั่นขี้แตกขี้เหี่ย <laughs> เพราะแบบ
แล้ว
ร่างกายเรามันบ่รับกับของสด ผู้อื่นกินตำกุ้งสดบ่เป็นหยังแต่เรากินตำกุ้งสดไปแล้วท้องเสีย ตำป่าตำเมี่ยงไป
ยำสินไก่
เออมันเป็นเป็นแฮ่นบ่ได้ดอกยำตีนไก่น่ะแข้วบ่ดี ตอนนี้ก็ได้เคี้ยวข้างเดียว ต้องลต้องเฮ็ดให้เป็นแบบว่ากระดูกไก่ อ่อนอ่อน
มื้อแลงกินป๊อปคอร์นอีกแล้ว
อืม
<laughs>
เราบ่มีทุ่งนาไปนั่งกินคือจั่งเขา
ว่าหน้าอยู่ไกลเนาะ
อืม
เข้าไปหน้าเขาเลยบรรยากาศแบบ
มันสิถูกมัน อืม
คงอยู่ค่ะ หน้าห้องไก่บ้าน
ยายไก่ตำบักแตงแซ่บๆเด้อสิบอก ปลาแดกกับผงชูรสผงชูรส
หาใส่เครื่องอะไรอ่ะ
แต่ว่าตำแตงน้ำมันหลายเนาะ
อืมตำแตงเนี่ยสดน้ำ ตำแตงมันต้องใส่ส้วมตำบักหุ่งต้องใส่มือ
สิอิ่มแล้วเดะนี่ อิ่มไป
เห็นแล้ว จะยังหน้าที่แล้ว
คำสุดท้ายแล้ว
อืม
<coughs> ลาคลิปดู ลาจั่งใด ฝากเขากดไลก์กดแชร์
สวัสดีค่ะ
เออ
กดไลค์กดแชร์สวยเด้อ คลิปนี้เท่านี้เนาะค่ะ อิ่มแล้วค่ะ จะได้ไปปั้นบักพริกขายต่อ
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
เออ <laughs> สวัสดีครับ